ขุดอีหยังครับ
โอ้
ขุดปู
ยังมาถ่ายรูปรถเต
งานครับ เลยแล้วมันได้หลายวะเนี่ย
บ่
โอ้ยกระปู
มาขุดสารถเกี่ยว
ว่า จะโลกหน้าได้หลาย
นี่
ทงเด้ตอนนี้บ่ เอามันขึ้นที่เขารีบหลายแท้
มีแต่เขารีบมันละ
โอ
เลี้ยว้ออกให้มันบ่เลี้ยวเห็นซื่อๆ
ครับ
มันบ่ตรงเลย
ปู รถมาแต่ทางใดครับ
จักมันจะใส่บุ
ปูนมันนั่นน่ะนี่นะ
แม่นอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันเคยนั่นหรอกนะ แต่ว่ามันงามมันนะ
อ๋อ
มันมีแต่ตัวน้อยๆไว้จะคน
อืม
มีแต่หูน้อยๆ
มันมาอยู่แถวพ้นสิว่า หมองมันติด เจ้ามีแห้ง
ตัวใหญ่จริง
โอ้นี่วะ บ่พอกบบ่ครับ
บ่ บ่มีดอกกบ
บ่ รถยำมาแล้วนะ รถปั่นเนี่ยพอแห้งแล้ว
แต่ปูเนี่ยมันก็รอดไปจังได๋ มันคือดินมันคือทงดินวะ
งาน เป็นไง
ตัวน้อยๆ
โอ้ <laughs> เกี่ยว เกี่ยวเข่าขุดกะปู โอ้ยพ่อ ขวยหนู ผมมีขวยหนูครับ เดี๋ยวจักหน้อยมันก็จะมาหาหางหนูแล้วนะ ครับเบิ่งรถเกี่ยวไปกะมาเก็ดข้าว <laughs> เก็ดข้าวไปนำ ลูกอีสาน ต้องพากันเก็ดข้าว <laughs> เอิ้นเก็ดข้าว มื้อนี้ก็มาเบิ่งรถเกี่ยวครับสำหรับผู้มักรถเกี่ยวเด้อ รถเกี่ยวข้าว ก็มีหลายค่ายหลายช่างเฮ็ด ก็ความงามความเนียนของแต่ละค่ายแต่ละช่างก็บ่คือกัน แล้วก็คนขับก็ ฝีมือก็ใกล้ๆเคียงกันครับเพราะว่าเขาหูงานครับพวกนี้ สิเก็บงานจั่งใดเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเกี่ยวหลอนเห็นไหมครับ แต่ว่าก็เป็นข้อจำกัดของรถเกี่ยว บางคันก็ เก็บบ่เรียบร้อยนะครับเนาะ ก็เอามาให้เบิ่งบรรยากาศของท้องไร่ท้องนา อีสานบ้านเฮาครับสำหรับ เพื่อนๆสมาชิก ที่มารับชมช่องของช่างอ้วนอยู่นี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆเด้อมื้อนี้มาพักผ่อนสมองนะครับเนาะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเกี่ยวข้าวของช่างอ้วน ในช่วงเกี่ยวข้าวเฮ็ดนาของไทบ้านช่างอ้วนก็สร้าง เป็นลูกชาวนานี่แหละครับ ก็บ่ถิ่มอีสานบ้านเฮาบ่ถิ่มพื้นเพอีสาน แต่ละถิ่นก็มีประเพณีบ่คือกันนะครับเนาะ จักหน่อยก็พากันไปเบิ่งก้นปู แม่นหยังน้อบาดนี่ พ้อหยังน้อ หนูหรือหยัง พ้อหนูคือมัน เกี่ยวบ่ถูกหน้าเพิ่น <laughs> หน้าเจ้าของ จะได้ของแถมก็สิมีหนูล่ะครับ ของแถมการเกี่ยวการ ไถนาตีนาก็ดี ของแถมก็จะเป็นกบเป็นปลา เพิ่นเห็นว่าอยู่น้ำพ่น นี่เขาก็เบิ่งการเกี่ยวการเก็บ งานของรถนะครับ เป็นประสบการณ์ในการเกี่ยวเขาก็ พอสมควรครับก็ถือว่าฝีมือ ก็สั่นก็เกี่ยวบ่ได้แล้วครับเกี่ยวบ่หมด โอ้ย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 สิกลับรถ เป็นสิ่งที่ช่างอ้วนก็อยากให้ มานำเสนอในบางมุมบางแง่ งานเกษตรกรนะครับเนาะสมัยกี้ก็เกี่ยวมือแต่สมัยก็มีเกี่ยวรถ มาให้เบิ่งกันครับเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิเอาขึ้นรถ ด้ามขึ้นรถแล้วก็สิไปขายส่งโรงสีหรือสิไปตากก่อนก็ได้ครับ บางคนก็เจ้าก็มีลานตากก็เจ้าก็เอาไปตากซะก่อนจั่งเอาไปขาย บางคนบ่มีก็ไปตากนำถนน อันนี้ก็บ่ดีนะครับแต่สมัยก่อนนี่ช่างอ้วนก็กับพ่อก็ มาเฮ็ดลานเอาขี้ควายมาเฮ็ดลานทาลานถางหญ้า ถางเตาเฟียงถางหญ้าออกหม้องใดเป็นโนนๆโพนๆนี่ก็ สิน้ำบ่ขัง เฮาก็ เอาบักจกมาเสียหญ้าออกถางหญ้าออกแล้วก็ เอาขี้ควายมาทาเอาใบแก่เอาใบคอนมอนมา ทาลานนั่นจ้ะ เพื่อเฮ็ดหม้องตีข้าวสมัยนี้ก็ใช้ตีมือ แต่ซุมื้อก็สิมีเครื่องเห็นบ่ครับมีรถเกี่ยวกันแล้วเลย บ่ได้ตียากบ่ได้เฮ็ดลานยากแต่ว่าก็หาหม้องตากคือเก่าครับ ประเพณีก็เปลี่ยนไป คนก็เปลี่ยนไปครับอิหยังก็เปลี่ยนไปหมดทุกอย่างครับ ความทันสมัยเข้ามาก็มาฆ่ามาลบ สิ่งโบราณออกไป อันใดที่โบราณสิ่งดีๆก็เก็บไว้เด้อครับเด้อ สิ่งดีๆก็ยังดีอยู่ก็สมัยโบราณ คือจั่งของเก่ารถเก่านี่ล่ะครับ ของดีๆก็มีประโยชน์มีค่า แต่ว่าคนเก่าก็มีค่าคือกันเด้อครับเด้อคนแห่งเก่าแห่งขลัง แห่งประสบการณ์สูงครับ เบิ่งเอาครับเบิ่งเอาการเกี่ยวข้าวครับของไทบ้าน ซุมื้อนี้เป็นจั่งซี้แล้ว สะดวกสบายบ่ต้องเมื่อยบ่ต้องหลังคดหลังแข็ง แต่ว่าสิได้ราคาหรือบ่ได้ก็อีกส่วนหนึ่งเนาะเอาความเรียบร้อยไปก่อนก็สิได้อยู่หั้นล่ะครับ ก็สิได้อยู่หั่นละ เอาความสะดวกซุมื้อก็เอาความสะดวกเข้าว่าเนาะ บ่ว่ากัน ไผมันเกี่ยวมือก็เกี่ยวไปไผมักเฮ็ดลานก็เฮ็ดไป ไผบ่มักก็เอาไปตากถนนก็ตากไปรถลาล้มก็ล้มไป <laughs> ครับ ม่วนๆครับอย่าถือสา ก็เว้าไปนำเบิ่งรถไปนำครับบัดนี้ เอาบัดนี้ก็สิปล่อยให้เบิ่งบรรยากาศรถเกี่ยวเด้อครับเด้อ สุดซ้ำใดคลิปหมดซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะครับมื้อนี้ ย่างเก็ดเข้าไปนำ ลูกอีสานก็เป็นจั่งซี้แหละครับจักหน่อยก็ไปหาปลาขอนนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อใหม่ก็สิพาปลาขอนให้เบิ่งนี่ หูปูฝอยปู อย่างน้ำทงน้ำทาจะมีความสุขนะครับเนาะ ฝ่าน้ำตะงานฝ่าน้ำตะเงิน มันก็เมื่อยก็ล้านะครับ รถห่างรถเพ แห้งเมื่อยแห้งล้าเติม แอร์บ่เย็นก็แห้งเอาเติมนะครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดใจชุ่มๆเย็นๆไว้เด้อครับเด้ออีหยังห่างอีหยังเพก็ อดสาเอาซะก่อนซ้ำมีเงิน เบิ่งแยงดูแลเบิ่งคลิปไป พวก <coughs> โอ้ยเก็ดเข่าข้าคว้า <coughs> พวกนี้ช่วงล่างเขากับพวกตัวเดินตัวหยังกับที่เป็นของรถแมคโครครับ ของโคส่วนใหญ่จะเป็นของแมคโคร พวกว่าที่เป็นมอเตอร์เดิน sprocket โต ลูกกลิ้ง roller นะครับเป็นของ รถแมคโคร ก็ที่เป็น PC 120ครับ ปั๊มต้องแห้งต้องใหญ่เพราะว่ามันใส่ ไหนสิเดินไหนสิยกไหนสิ ใส่ตัว เดินนะครับ แต่ก็รถพวกนี้เขาจะถอดวาล์วน้ำออกด้วยครับเพราะว่า รถใส่ความเร็วช้าๆนะครับบ่สามารถที่ใส่ อากาศมาซอยระบายความร้อนอยู่หม้อน้ำได้เขาก็ต้องใส่ พัดลมระบายพัดลมเป่านะครับเพราะฉะนั้นพวกวาล์วน้ำเขาก็ต้องถอดออกก็สามารถกติฮ้อนนะครับเนาะ เขาก็ต้องอวยหามุมหาทางเข้าร่มไหม อันเกี่ยวกลางเส้นก็สิย่ำไปเลยล่ะบางเทื่อ <laughs> อันนี้มันเกี่ยวกลางเว้น นะ เกี่ยวเต็มอุ้มแล้วก็เขาก็มาปล่อยลง เอามาดำใส่รถไว้ เพื่อจะไป เขาไปตากหรือเขาไปลงเสียครับ งาน
ยังไงล่ะ
ครับเขาใส่เครื่องอย่างครับเนี่ย
เครื่องไอ้ JO ครับนี่ฮีโน่
เจ ฮีโน่ฮีโน่เจโอ
ครับ ครับ
เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้นะ
ครับ
เจโอ
JO ทั้งหมดส่วนมากจะใช้มิตซูเอ้ของฮีโน่ทั้งหมด
ของฮีโน่เครื่องมันจะแรงกว่าไหม
ครับ ครับ
อ๋อ
ตัวนู้นเครื่องตัวเดียวกัน
นี่เหรอ
ครับ
แต่ตัวนี้อุ้มเยอะกว่าไหม
คุณมี3 ตันครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อ เจโอเมื่อวานก็ไปดูของไอ้
นะ
ของ อีกเจ้าหนึ่ง ไอ้พอเจริญอะไรนี่แหละ
อ๋อพอเจริญ พอเจริญก็
เขาบอกมันมีหลายๆค่ายรถที่สวยๆอ่ะ
ครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นฮีโน่
ครับส่วนใหญ่เป็นที่โน่นนะครับ
อ๋อ เสียบ่อยไหมพี่ตรงนี้หรือไม่ต้องละไม่ละลงตัวละ
ไม่ครับ ไม่อ๋อครับ
นะ
อ๋อเดี๋ยวผมซื้อไปนอนต่อ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวมันก็จะไปลงอีกธงหนึ่งก่อนนะครับเป็นธงต่อไปครับ ดูลีลาการลงเนินกันครับ เจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้ต้นมะขามมันก็ระวังแตนนะครับเนี่ยแตนล่าม เบิ่งกะ แตนหลายครับระวัง น้ำต้นไม้ต้นไหลมาจับมาซ่าน้ำต้นไม้กันระวังแตน นี่ก็ต้นผักกันจอง กินกับตำบักหุ่ง แซ่บหลายจ้ะ แซ่บหลายเด้ครับนี่กินกับตำบักหุ่งต้นผักกันจอง จักหน่อยเพิ่นก็จะลดลงมายำแล้ว สวย เห็นเทรลเลอร์มาจอดรอ
อ๋อ รถมายังไม่รู้ รถลาก
มาแล้ว จอดรออยู่ ใช่เครื่องฮีโน่ ฮีโน่อะไรนะพี่
JO
JO
8 4เครื่อง
ใช่
206ครับ
160
2
อ๋อเทอร์โบ
ตัวตั้งหากไง
เทอร์โบต่างหากว่ะ
ตัวพลาดเอง
เหรอ
เทอร์โบใหม่ เพราะเครื่องตรงนี้ส่วนมากจะไม่มีบูม
260แรง